ลูกค้านะครับผมก็ได้สั่งโต๊ะชุดนะครับตามออนไลน์มานะครับผมปัญหาก็คือเวลาใช้ไปนานๆนะครับ ตรงกลางนะครับผมก็เกิดการแอ่นตัวแบบนี้เลย เพราะว่าเวลาที่เราใช้งานนะครับ มือเราก็เท้าไว้ที่โต๊ะนะครับผมก็เกิดการแอ่นตัวนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำสว่านไขควงไร้สายจากทางพัมคินนะครับตัวนี้นะครับผมก็สามารถใช้งานได้ถึง 2 ระบบเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำการใช้งานนะครับก็คือผมก็จะยิงนะครับผมตัวที่ผมได้รื้อออกมาเนี่ยใส่ผ่านเหล็กเป็นลักษณะแบบนี้เลย ในส่วนของตัวเหล็กนะครับผมก็เสริมเพื่อที่จะให้ตัวโครงสร้างมันแข็งแรงครับ การใช้งานก็ง่ายๆครับผมในส่วนของเจ้าตัวเนี้นะครับผมไม่ได้เจาะรูนำเลยนะครับ เพราะว่าแรงของตัวสว่านนะครับมันเหลือๆเลยนะครับ ตัวเครื่องนะครับผมจะมีแรงบิดอยู่ที่ 230 นิวตันสามารถปรับความเร็วได้สูงสุดถึง
เมตร
4 ระดับ ความเร็วรอบในการหมุนเปล่านะครับจะอยู่ที่ 3,200 รอบต่อนาที และอัตรากระแทกสูงสุดนะครับอยู่ที่ 4,000 ครั้งต่อนาที ก็จะเหมาะกับพี่ๆช่างสายงาน DIY และช่างมืออาชีพมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องตัวนี้ครับมันควบคุมนะครับ สามารถทำงานได้ถึง 2 ระบบนะครับผมก็จะเป็นไขควงบล็อกกระแทกนะครับ ก็สามารถใช้ขันไขควงได้ หรือว่าสามารถใช้ขันตัวบล็อกได้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการประกอบนะครับ ก็จะใส่ขาเข้าไปในลักษณะแบบนี้เลย ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ตัวโครงสร้างนะครับผมก็มีความแข็งแรงแล้วนะครับ ผมก็เอาไปใช้งานได้ครับผมก็จะมีเจ้าตัวสว่านไขควงบล็อกกระแทก
ภายในกล่องนะครับ
1 ตัวนะครับ พร้อมแบตเตอรี่นะครับผม 2 ก้อนนะครับผมเป็นแบตเตอรี่ 20 โวลต์ 2 แอมป์นะครับผม 2 ก้อนแบบนี้เลยพร้อมแท่นชาร์จนะครับ พี่ๆสนใจนะครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์ทุกช่อง